สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับวันนี้ก็ขอขอขอบคุณทุกท่านอย่างยิ่งที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ผมในนามของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็ขอเรียนว่าอันนี้นี่เป็นนโยบายที่สำคัญของกระทรวงการต่างประเทศในการผลักดัน ส่วนที่เรา ที่จะนำมาสู่ ความนิยมชมชอบของประเทศไทยผ่านทางซอฟต์พาวเวอร์โดยเฉพาะการใช้ ซีรีส์วายในประเด็นนี้ซึ่ง เริ่มเป็นที่นิยมในต่างประเทศและอันนี้เนี่ยก็สอดคล้องกับอย่างยิ่งกับที่เราจะมีพรบสมรสเท่าเทียมในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ก็จะเป็นโอกาสดีที่เราได้นำคณะ ผู้แสดงซีรีส์วายทั้ง จี แอล และ บี แอล เนี่ยไปแสดงที่ บราซิลประเทศบราซิลนะครับซึ่งเป็นครั้งแรกที่เรานำไปและก็ที่ประเทศบราซิลเนี่ยก็มีความในภูมิภาคลาตินเนี่ยเองเนี่ยก็มีความนิยมในซีรีส์วายของเราเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยมากซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีและสิ่งนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เรา กระทรวงต่างประเทศเนี่ยสนับสนุนมาตลอดนะครับเพื่อสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างประชาชนและประชาชนผ่าน ทางการแสดงศิลปะต่างๆเหล่านี้รวมทั้งเรื่องซีรีส์วายนี้ด้วยซึ่งเราก็เชื่อว่าอันนี้เนี่ยจะนำมาซึ่งความทั้งความเข้าใจอันดีและทางด้านความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจระหว่างไทยกับประเทศลาตินอเมริการวมทั้ง ขยายไปยังภูมิภาคอื่นต่อไปสำหรับในรายละเอียดเพิ่มเติมผมขออนุญาตให้ท่านประธานมูลนิธิไทยให้ข้อรายละเอียดเล็กน้อยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านท่านผู้ช่วยครับ ผมเป็นเลขาธิการมูลนิธิไทยนะครับซึ่งเป็นเครื่องมือหนึ่งของกระทรวงการต่างประเทศ พูดง่ายๆคือเราตั้งใจที่จะสร้างแฟนคลับ ในหมู่ชาวต่างประเทศทั่วโลกนะครับทีนี้ซีรีส์วายเนี่ย ต้องถือว่าเป็น เครื่องมืออันทรงพลัง ในเวลานี้ในการทำให้ประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่จิตใจของประชาชน ทั่วโลกนะครับในวันนี้เราพูดถึงลาตินอเมริกาแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยซีรีส์วาย เข้าไปถึง ทุกมุมของโลกแล้วนะครับในรอบบ้านเราไปถึงฟิลิปปินส์จีนเกาหลีญี่ปุ่นอันนี้คือช่องทางที่ เข้าถึงตัวประชาชนโดยตรงทำให้เราได้แฟนคลับ แฟนคลับเหล่านี้เนี่ยไม่ได้เพียงแต่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับอุตสาหกรรม เท่านั้นนะครับแต่ยังสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ ให้กับประเทศโดยภาพรวมด้วยเพราะว่าแฟนคลับเหล่านี้ก็จะตามมารับประทานมาบริโภคมาเที่ยวนะครับรวมทั้งมานิยมชมชอบหรือรู้จักคนไทยซึ่ง ปกติก็รู้จักอยู่แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยก็มีความ รู้สึกที่ดีกับคนไทยผ่าน อุตสาหกรรมเหล่านี้ มีตัวอย่างหนึ่งที่อยากจะยกนะครับ เชื่อไหมว่าขณะนี้ภาษาไทยเป็นที่นิยมมากขึ้นในโลก เพราะว่าเราเปิดให้มีการสอนภาษาไทยในสถานทูตของเราที่เม็กซิโกซิตี้ ปรากฏว่ามีคนมาสมัครกว่า สี่พัน คน ซึ่งมากกว่าหลายร้อยเท่าที่เราตั้งใจนะครับ ก็ถามว่าทำไม เขาบอกว่าเขาอยากดูซีรีส์ไทยอย่างมีอรรถรส แม้ว่าจะมีซับไตเติลก็ตาม หรือมีเครื่องแปลใดๆก็ตาม แต่บัดนี้เนี่ยความนิยมในซีรีส์วายเนี่ยมันเข้าไปถึงขนาดที่เขาอยากจะเรียนภาษาไทย และสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะที่เม็กซิโกนะครับ มันเกิดขึ้นในทั่วประเทศหลายๆประเทศทั่วโลก แล้วก็ขอเรียนว่าประจวบเหมาะกับมูลนิธิไทยเนี่ยได้ทำแอปพลิเคชันในการสอนภาษาไทยด้วยภาษา สิบห้า ภาษาทั่วโลกนะครับ นั้นมันก็จะมาประจวบกันพอดีที่ทำให้มีผู้ต้องการเรียนภาษาไทยในหลายๆภาษาในโลกเนี่ยสามารถเรียนได้ แล้วก็ต้องขอบคุณอุตสาหกรรมซีรีส์วายนักแสดงของเราทุกท่านนะครับ ที่ทำให้มิตินี้เกิดขึ้นกับประเทศไทย ก็ขอเรียนว่าเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังจริงๆครับ
ท่านครับ
ครับก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ ทั้งกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็มูลนิธิไทยที่ support พวกเราให้ได้ไปทริปนี้นะครับ และที่ดีใจที่สุดก็คือรัฐบาลเล็งเห็นความสามารถของน้องๆ และวงการบันเทิงซีรีส์ไทยซีรีส์วายไทยของเรานะครับ ที่ให้งบประมาณสนับสนุนมา ก็ดีใจมากครับ เป็นจุดเริ่มแรกที่เป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับพวกเรานะครับ แล้วก็สัญญาว่าจะทำงานให้ดีขึ้นขึ้น เชื่อเลยว่าน้องๆที่อยู่ตรงนี้ทุกคนก็ตื่นเต้นและดีใจนะครับ ก็อยากจะให้ไทยศิลปินไทยโกอินเตอร์มากขึ้น ไม่แพ้เกาหลีเลยนะครับ และความสามารถเนี่ยที่เห็นนี่คือดูกันแล้วคือความสามารถเขามากมายมากจนมีแฟนดอมแฟนคลับเกือบจะทั่วโลกแล้ว แล้วนี่ก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เราอยากไปมากๆ แล้วก็ไปยากและไปไกลนะครับ ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับที่ให้โอกาสนะครับและฝากน้องๆและผู้จัดผู้บริหารของทางซีรีส์ต่างๆ ด้วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
พูดถึงแล้วจริงๆแล้วคือแค่เรียกว่าแค่เริ่มต้นก็สำเร็จแล้ว
ใช่ครับครับ
ครับผมในมุมมองนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็คือถึงแม้สมาคมเราจะเริ่มมาได้ปีนิดๆนะครับ แล้วเราก็พยายามทำทุกอย่างให้รัฐบาลเห็นว่าคุณค่าของซีรีส์ไทยที่ต่างประเทศเขาเห็นแล้วเนี่ยอยากให้ผู้ใหญ่รับทราบและเห็นว่าเออมันมันเติบโตไปได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยนำผลทั้งทั้งรายได้และกิจการต่างๆเข้ามาในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวก็ตาม อาหารไทยก็ตาม ต่างชาติรู้จักหมดครับส้มตำต้มยำกุ้งตอนนี้พูดได้เลยผัดไทยก็พูดได้กันหมดภาษาไทยเริ่มแรกก็คงจะเป็นภาษาอาหารนะครับก็เเราก็ดีใจครับแล้วก็ถือว่า โชคดีนะครับโชคดีแล้วก็ มีเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่างมากที่ได้รับการต้อนรับแล้วก็ รัฐบาลดูแลเราได้ขนาดนี้ครับ
ปัจจัยสำคัญในการพัฒนาคอนเทนต์ซีรีส์วายคืออะไรคะ
ก็คือตอนนั้นอย่างเรามาในด้านของ ซอฟต์พาวเวอร์ ก่อนนะครับคือทุกเรื่องเลยตอนนี้ก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่เป็นไทย ขยายความเป็นไทยให้ทั่วโลกรู้ เอ่อเรามีมีมีทั้งทุกประเทศมีดีและไม่ดีสิ่งประเทศไทยของประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่เราโชคดีมีทั้งวัฒนธรรมที่เก่าแก่แต่คนอยากจะมาพักโรงแรมมีห้าดาวมีสปา มีอย่างดีคือเป็นเป็นโลกที่มีสองโลกอยู่ในที่เดียวกันซึ่งบางทีที่อื่นนี่ไปที่ธุรกันดารแล้วก็จะไม่มี service พวกนี้เลยแต่เรามีหมดแต่จะเป็นวัฒนธรรมก็ได้โบราณเก่าแก่กี่ร้อยกี่พันปีหรือจะกลับมาอยากจะไปสปาอยากจะไปเล่น กีฬาทางน้ำทันสมัยเรามีหมด
อืมคิดว่าการส่งเสริมคอนเทนต์วายไทยนะคะมันมีผลต่อการผลักดันพรบหรือว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมในด้านไหนอย่างไรบ้างคะ
ครับ ก็น่าจะมีนะครับผมน่าจะมีเพราะว่า พอเราก็ดีใจมากที่พรบนี้ได้ได้อนุมัติแล้วแล้วอีกภายในวันที่ยี่สิบสามนี่ก็จะมีงานเปิดตัวใหญ่ก็ขอให้
ที่พารากอน
ที่พารากอนใช่ครับที่พารากอน
ผมก็ไปด้วย <laughs>
ก็อยากไปไหมครับอ๋อดีดี
เพราะว่ากระทรวงต่างประเทศเราก็มีบทบาทใน
อืม
ในงานนี้ด้วยเพราะว่ากระทรวงต่างประเทศเนี่ยมีสถานทูตสถานกงสุลเกือบทั่วโลก
อืม
ซึ่งสถานทูตสถานกงสุลเนี่ยก็ทำหน้าที่จดทะเบียนสมรสรวมทั้งในอนาคตก็สามารถจดทะเบียนสมรส เท่าเทียมกันที่สถานทูตสถานกงสุลเราก็ให้ทำหน้าที่นี้เช่นกัน
ที่ต่างประเทศก็ได้ด้วยอ๋อครับ
ในส่วนใหญ่นะครับในในส่วนใหญ่ของโลกอาจจะมีบางประเทศที่มีกฎหมายโดยเฉพาะที่เขาไม่ไม่เขาห้ามเรื่องนี้ซึ่งเราก็จำเป็นต้องปฏิบัติตามกฎหมายภายในประเทศนั้นแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ถือว่าสถานทูตสถานกงสุลส่วนใหญ่ก็พร้อมทำหน้าที่อย่างนี้ครับ
อ๋อ แต่ตอนนี้ในประเทศทุกอำเภอทุกอำเภอจดได้หมดแล้ว
ใช่ในประเทศไทยเราจดได้หมด
อ่า
จุดเริ่มต้นที่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องกฎหมายความเท่าเทียมอะค่ะมันสามารถพัฒนาให้มีความเท่าเทียมในสังคมในทุกมิติได้เลยไหมคะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ขอเรียนว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สหประชาชาติเนี่ยชื่นชมประเทศไทยมากเราเนี่ยถ้าพูดถึงสหประชาชาตินะเราแทบจะเป็นประเทศแรกในทวีปเอเชียนะเพราะว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้มีอีกประเทศเดียวในเอเชียคือไต้หวันนะแต่ไต้หวันไม่ได้อยู่ในสหประชาชาติเพราะถ้าเอาตามเกณฑ์สหประชาชาติเนี่ยไทยเนี่ยเป็นประเทศแรก ในในเอเชียแต่ว่าก็นั่นแหละแต่ว่าอันนี้เป็นบทบาทที่ทางสหประชาชาติเนี่ยแสดงความชื่นชมเราในในแง่นี้นะครับเรื่องเพราะมันแสดงถึงความเปิดกว้างการยอมรับ ในความเท่าเทียมกันของมนุษย์ซึ่งเป็นหลักการสำคัญของสหประชาชาติซึ่งอันนี้ก็ นำมาซึ่งความนิยมแล้วก็ในอะไรชื่นชมในประเทศไทยเพราะว่าเรามีบทบาทสร้างสรรค์ในเวทีโลกแล้วก็ทางสหประชาชาติผู้แทนต่างๆข้าหลวงใหญ่เนี่ยก็เคยมาพูดกับผมแล้วก็อยากจะให้ไทยเราเนี่ยช่วยมีบทบาทสนับสนุนเรื่องนี้ในเวทีสหประชาชาติต่อไปด้วยครับ
อืม
ขออนุญาตถามถึงงบประมาณ
ครับ
คือปีนี้มันเป็นเป็นปีแรกนะครับงบประมาณเท่านี้จริงๆแล้วมันเพียงพอหรือว่าสามารถเอานำมาใช้ยังไงได้บ้าง
ครับ สามสิบสอง ล้านไม่พอหรอกครับ <laughs> แต่ก็ยังดีเป็นครั้งแรกที่เริ่มที่ที่เรามีจุดยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เอ่อ ได้เล็งเห็นซีรีส์วายดีใจครับ แต่ว่าเดี๋ยว เอ่อ สามารถเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ได้ว่ากฎเกณฑ์ต่างๆไงที่จะได้รับงบประมาณนี้ไปไป เอ่อ ช่วยเหลือ เอ่อ ผู้ผลิตนะครับและนักแสดงเดี๋ยวเข้าไปดูได้เลย แต่ว่าถือว่าเป็น ครั้งแรกแค่นี้ผมภูมิใจและดีใจมากนะครับ เราหวังว่าปีต่อๆไปเพื่อผลงานออกมาแล้วเนี่ย เอ่อ ทางรัฐบาลจะได้อนุมัติงบประมาณเพิ่มขึ้นนะครับ ใช่ไหมครับน้องๆ ครับผม อ่า
ขอบคุณ
แล้วให้น้อง
เดี๋ยวให้